ดึงสีม่วง สีเหลือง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 ดึง สีสีสามเด้อสีสามเด้อสีแดงสู้คู่ครบกับเชียร์เลยแม่กินดึง ดึง สีแดงว่าไง โค้ชดูโค้ชสีแดง
ครับสี
ตอนนี้กล้องซูมไปลิเวอร์พูล
เป็นไงครับเป็นไงทำไมต้องแพ้ครับ
โอ้ยมันแดดร้อน
โอ้แดดมันร้อนแดดมันร้อน เอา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 โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตม่วงโอ๊ตม่วงเอาเอาเอาดูสิอะไรครับ
ในลูกเด็ดขาด
โอ้โหลูกเด็ดขาดลูกเด็ดขาด โอ้ย เรื่องแล้วเอา อะไรนี่สีม่วงนี่อะไรเนี่ย ดีใจนะ สวัสดีครับเทพอีหลีนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียนบ้านอากาศนะครับกีฬาสีของโรงเรียนบ้านอากาศนะครับเดี๋ยวเราไปดูการกีฬานะครับว่าเด็กๆเขาแข่งกีฬาอะไรกันบ้างครับไปดูกันเลยครับ นี
รอ่สักครู่นะครับ
นี่คุณครูฟุกครับวันนี้กีวันนี้แข่งอะไรบ้างครับตอนนี้
ชักกะแย่ฮะ
สักแย่ไม่ใช่สักแย่
อ๋อ
ตอนนี้เริ่มแย่แล้วหลายคู่แล้ว เอ๊ะ ผ่านไปกี่คู่แล้วครับคุณบอล จะคู่แล้วจะคู่แล้ว
ห้าคู่ครับ
ห้าคู่แล้ว
ชักกะเยอะครับ
โอเคเอ้ยเด็กๆเอ้ยสีเขียว แข่งอะไรบ้างแล้ว
แข่งชักกะเยอะ
เหรอ ชนะแล้วเย้ เก่งมากเก่งมากเก่งมาก โอเค เหรอ
สีม่วง
โอเคเก่งมากเลยเก่งมากเลย คู่ต่อไปโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เลยนะคะ
โอ้ย
หนึ่งแมตช์โอเคนะแพ้สีเหลือง จริงๆจะไปแพ้ทีมอื่นมา
โอเค
โอเคครับนักกีฬาสีม่วงครับ
คู่ต่อไปจะเป็นสีเหลืองกับสีม่วงครับสีม่วงนะครับ
ในสายันโปรสี่ครับ
โอเคครับ
ครับคู่นี้
เดี๋ยวเรามาดูกันการแข่งขันนะครับของสีม่วงกับสีเหลืองนะครับโอ้โหนำทีมดูนำทีมโดยคุณบุญโฮม สุดยอด
ก็วัดกันมาแล้วครับสูสีครับ
สีเหลืองโอ้โห เป็นไงครับกล่าวว่าแชมป์ไหม
แชมป์ลูกเดียวแชมป์อย่างเดียว
โอ้ยแชมป์อย่างเดียว
จับเชือกลงไปเฉยครับ
เป็นไงครับสีเหลืองพร้อมไหมครับ
พร้อมมาก
โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเรามาเชียร์กันนะครับ
โอเคครับเตรียมตัวก่อนนะครับ ลุย
ไปแล้วครับโอ้โห
มาดูก่อนครับคู่นี้สูสีครับ อย่าล้มก่อนนะใครล้มก่อนนี่แม่ถือว่า
เอา ป้าเดืองเอาเอาเหลืองดึงดึงฝ่าโค้ชเอิร์ธโอ้โหเอาเหลืองไปแล้วครับ
พ่ายแพ้ไปเลย สีเหลืองยังอยู่ ที่แน่ครูสีเหลืองเจ็บคอมาแล้วฮะ
โอ้โห โอ้ โอ้ สีม่วง สุดยอดม่วงแน่นอนมากเลยครับโค้ชโค้ชภูมิโฮม
เราวางแผนมาดีครับ
โอ้โห
อีกรอบหนึ่ง
ซ้อมมากี่ปี
ซ้อมมาสองวันแล้วครับ
โอ้สุดยอดนะสีม่วงนะ สีม่วง โอ้ทำไมทำไมเมื่อกี้นี่เป็นอะไรครับ
อย่าแก้ต้องเข้าแล้วอย่าแก้
เป็นอะไรครับ สะดุดเชือกนิดหน่อย
เอ๊ะสะดุด
สะดุดหญ้านิดหน่อยสนามสนามไม่มาตรฐาน
ไม่มาตรฐาน
โอ้โห
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ นี่ ยังมีให้แก้ตัวอีกหนึ่งรอบนะครับสีเหลือง
อีกหนึ่งรอบค่ะอีก
นะครับรอบนี้แข่งขันในครั้งแรก
หนึ่งรอบหนึ่งรอบ นี่กองเชียร์สีเหลืองครับ
ดึง
กองเชียร์สีเหลืองครับ
สู้ๆค่ะยาแก้ไอต้องมาแล้วค่ะสีเหลือง
โอเค โอ้โหนี่ดูดูโค้ชครับติวกันอย่างดี
เตรียมตัวครับ ลุย โอ้สีม่วงมาแรงจริง สีม่วงมาแรงจริงสีเหลืองไม่ยอมแล้ว เอาละ สีม่วงมา
เขาก่อจะล้มนี่โอ้โหโอ้ โอ้โหโอ้โหเซฟไปแล้ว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 เดือดขึ้น เดือดขึ้นโอ้โอ้ โอ้เดือดขึ้น โอ้เดือดขึ้น โอ้ โอ้เดือดขึ้นโอ้เดือดขึ้นได้ได้ได้ไม่ได้แล้ว เอา เอาเรียบร้อย
สุดยอดครับขนาดผมก็ยัง
โอ้ยดีดีดีโค้ชออส ไปแล้วครับเมาน้ำแดงครับ
มาแล้วเนี่ย
โอ้ ย
สีม่วงสุดยอด
โอ้
ฉลองแชมป์ฉลองแชมป์
สุดยอดสุดยอด ได้แชมป์แล้วเหรอนี่
คิดมาได้เลยครับ
คุณบอลครับต่อไปเป็นกีฬาอะไรครับฟุตบอลครับครึ่งหลัง
นี่ที่ เสียเงินพันมาเท่าไหร่ครับ
เป็นฟุตบอลครึ่งหลังระหว่างสี
แรง
แดงกับ
สีแดงกับสี
เหลืองบอก ม่วง
สีครับสีม่วงครับ
อ๋อเหลืออ๋อหญิงฟุตบอลหญิง
หญิงครับลูกละเฮ้ย
เดี๋ยวเราไปชมเอ่อโค้ชนะครับเดี๋ยวเราไปสอบถามโค้ชนะครับ
ลูกละยี่สิบ นะฮะ ยิงเข้าลูกครับลูกละยี่สิบครับวิ่งมารับกับครูบอยได้เลยยี่สิบบาท
สีแดงนะโค้ชบอย เป็นไงครับโค้ชบอยครับ
ดอกเล็กแล้วด็อกเตอร์
ถึงได้ได้จุดโทษแต่เรายิงไม่เข้าเสียดาย
แต่คนไม่อยากเป็นกองหลังนะตอนนี้
โอ้
มากๆตอนนี้
อยากเป็นกองหน้า
มั่นใจว่าชนะแน่นอน
ต้องชนะแน่ๆ
สีแดงต้องได้แชมป์
สีแดงมา number one number one
number one เนาะจากโค้ชบอยนะโค้ชบอยของสีแดง นี่นักกีฬาโอ้
เอาประชาสัมพันธ์
เป็นไงนี่ครับโอ้โหนี่เอกพละครับผู้เอกวิทย์ครับ
Yellow team.
นี่ผู้จัดผู้จัดสุดยอดมากครับสุดยอดมากครับงานแรกสีม่วงนะครับโค้ชทั้งโค้ชและนักกีฬานะครับ
งานแรกงานแรก
นี่คุณครูตุ๊กกนิกานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงครับสีม่วงครับสวัสดีครับ
โอ้ยสุดยอดเลยค่ะ
ยอดนะครับตอนนี้แข่งฟุตบอลหญิงนะครับ
เก่งไหม
ฟุตบอลหญิงนะครับนี่นี่โค้ชสีม่วงนะครับสู้ๆครับสู้ๆนี่
ชักเกยอร์ครับประชาสัมพันธ์นะครับชักเกยอร์นะครับ สีน้ำเงินกับสีส้มนะครับ หลังจากจบคู่นี้นะครับป สี่ นะครับทั้งชายและหญิงนะครับ
เฮ้ยนักกีฬาฟุตบอลครับไอ้บีม
ให้ทุกคนเตรียมตัวไปเลย
ลงไป โอ้โหเตรียมความพร้อมมากเลยไปนะครับ ครับตอนนี้เราก็ไปเอ่อ เสร็จจากสนามฟุตบอลนะครับแข่ง แข่งเอ่อ ชักเขยอเรียบร้อยแล้วก็ไปแข่ง ฟุตบอลต่อด้วยฟุตบอลหญิงครึ่งหลังนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูสนามตะกร้อกันนะครับตอนนี้ว่าสนามตะกร้อกับข้างในโดมว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ้าวฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Hello, good morning everyone. How are you?
นี่ เย้ นี่ teacher รูเบนกับ teacher ทีน่านะครับตอนนี้ สวัสดีค่ะจาก เอ พี พี นะครับนี่มาเชียร์ทีม
YouTube อะไร YouTube name? What, what's your YouTube name?
อ๋อ เทพอีหลี Channel
อะไรนะ
เทพอีหลี Channel
Happily.
ครับผมช่องเทพอีหลีเทพอีหลีเฮ้
Subscribe, subscribe to his channel, okay?
เย้ สีสีอะไรดิ color อยู่สีอะไร
สีแดง
สีแดงอันนี้สี blue โอเคเฮียตะกร้อ blue ราบูโอเคครับผมตอนนี้ทาง ครับตอนนี้ก็ ทางฝั่งตะกร้อครับ ตะกร้อครับ โอ้ยสีน้ำเงินนะครับนี่กองเชียร์สีน้ำเงิน เคสแข่งอะไรครับเคสนี่ ฮะแข่งอะไรละ ไม่ได้แข่งอะไรเลยกินอย่างเดียว โอ้ยเอา นี่ครับตะกร้อตอนนี้ทาง โค้ชซอสนะครับ ก็ได้ ติวนักกีฬาอย่างดีครับ โอ้ยตะกร้อสีแดงกับสีน้ำเงินครับตอนนี้โค้ชซอสทางอยู่ฝั่งสีแดงสีน้ำเงินก็คือโค้ช ไมโลกับโค้ชแบงค์แหมยอมกันไม่ได้จริงๆครับแบบนี้ โอ้โห เป็นไงครับคุณซอสครับ ครับมั่นใจแค่ไหนครับ
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับวันนี้ครับ
สีแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เช็คแน่นอนครับ
แชมป์แน่นอนครับเราไม่ได้ธรรมดาดิ เออ นี่คณะกรรมการกิตติมศักดิ์ครับ ผู้มีประสบการณ์มากกว่าห้าสิบปีครับครูพุทธไดนัน เดี๋ยวเราไปดูฝั่งทางสีน้ำเงินก่อน
เก้า
นี่กองเชียร์สีน้ำเงินครับ เป็นไงครับทางโค้ชสีน้ำเงินครับมั่นใจแค่ไหนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์โอ้ยก็ใส่ เออ นี่
ได้อยู่
เออ มาใช้หัวเป็นหลัก
สิบสอง
ฮะ อ้าวโอ้โหเอาเอาได้ออก YouTube เลย นี่ทางฝั่งโค้ชสีน้ำเงินครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่โค้ชเด็กจากแชมป์ตะกร้อเก่าเลยนะครับคุณนิตยาสวัสดีคุณเองครับท่านรองอเนกก็ติดตาม ดูแลครับ เปลี่ยนได้ตลอดเลยครับเปลี่ยนได้ตลอดเลย
โค้ชลงไปเล่นแทน
เปลี่ยน นี่ทางคณะกรรมการครับ คุณสายขาว คุณสายขาว ครับโอเคครับตอนนี้เราไป ดูทางฝั่งของโดมนะครับ ไปดูทางฝั่งของโดมตอนนี้ทางโดมก็มีการแข่งกีฬา ประเภทหนึ่งทั้งวิ่งแล้วก็ชักกระเยอะนะครับเป็นของปอต้นนะครับ ของปอต้นแล้วก็อนุบาล ขนมสวัสดีครับ แม่เอียบเนาะคุณกติกาเป็นไงครับสีอะไรครับ โอ้น้ำเงินนี่กองเชียร์สีน้ำเงิน นี่สวัสดีเด็กๆสวัสดีเด็กๆอ่ากองเชียร์ อันนี้กองเชียร์ทางฝั่งสีเหลืองสวัสดีครับครู แข่งไปกี่แมตช์แล้วครับ หนึ่งแมตช์แล้วชนะโอ้โหเก่งมากเลย สวัสดีครับสวัสดี อันนี้สีเขียวสวัสดีครับคุณคุณหญิงโอ้สวัสดีครับ แข่งอะไรแล้วลูกแข่งอะไรแล้ว ชักเขยอชนะหรือเปล่า ไม่นะอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาใหม่เอาใหม่ นี่สวัสดีครับ สีน้ำเงินนะครับตัวนี้ครูอิมนะครับที่ชื่ออิมกำลังเตรียมความพร้อม แข่งไปกี่รอบแล้วครับพี่ สองรอบแล้วชนะทั้งสอง <laughs> ตอนนี้สีแสดกับ โอ้โหตอนนี้นี่ครูเฟิร์สกำลังดำเนินการอยู่ ไปแล้วครับตอนนี้โอ้โห โอ้ย
ต่อไป สีเหลืองพบสีเขียวครับเหลืองพบเขียวครับ
นี่คุณครูเฟิร์สครับ เหลืออีกกี่คู่ครับคุณครู
เหลืออีก อ่าห้า ห้า คู่ครับตอนนี้ครับ ห้าสิบสี่คู่
ผมไม่ได้ต่อเสาร์อาทิตย์ดอกละ
ไม่ครับ
สู้ตายครับโอ้สุดยอดครับ สวัสดีครับโอ้ยเก่งมากเลยเอาชนะนะชนะนะดึงแรงๆนะดึงแรงๆนะ มั่นใจแค่ไหน
มั่นใจที่สุดครับ
โอ้มั่นใจที่สุดเลย โอเค เออ เอา โอเคนักกีฬาสู้ๆนักกีฬาสู้ๆนี่โค้ชจุ๋มโค้ชจุ๋ม นี่โอ้โหสุดยอดครับโค้ชของ สีเขียวครับตัวนี้ โอ้โห
สิบสอง สิบสองนะ ทีนี้ครบสิบสองไหม
นี่ คุณครูเสน่ห์ครับ
มีแค่สิบ
ชื่อสีอะไรครับปีนี้
อยู่สีเขียวค่ะ
สีเขียวโอ้โหอุดมสมบูรณ์แน่นอนเลยครับสีนี้ สวัสดีครูไกรศักดิ์ครับสวัสดีครับโอ้โหนี่ ปีนี้ปีนี้เสริมอาหารอะไรครับปีนี้
ปีนี้
อาหารอาหารหลักของสีเขียว
อาหารหลัก ไอศกรีม
ไอศครีมโอ้โหสุดยอดนะครับนี่ผู้สนับสนุนหลักของเรื่องอาหารการกิน
กุ๊กประจำสี
นะครับคุกประจำสี
มีลูกชิ้น
โอ้โหลูกชิ้น
น้ำจิ้มรสเด็ด
น้ำจิ้มรสเด็ดแหมแน่นอนครับคุณครูไกรครับคุณไกรศักดิ์กับไฟเสบียงนะครับ เพื่อ ไม่ต้องอดอยากนะครับถ้าอยู่สีกับครูไกรศักดิ์นะครับมีกินตลอดว่างั้น ครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างในโดมนะครับข้างในโดมนี่มีการแข่งขันในระดับปต้นนะครับหนึ่งสองสาม แข่งชักเขย่อก็แข่งกันแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูข้างหลังทำอะไรกัน เนี่ยทำอะไรกันเนี่ย ทำอะไรกันเนี่ย ทำอะไรกันเนี่ย โอ้โหไอศครีม ไอศครีมไอศครีม แหมไอศครีมของสีเขียวโอ้โห แหม นี่อาหารการกินสีเขียวนี่เพียบมากเลย โอ้โห โอ้ย อ่าโอเคครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างในนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปดูทางบริเวณอื่นเรื่อยๆนะครับการแข่งกีฬาก็มีอยู่สองวันนะครับวันนี้ก็ เป็นวันแรกนะครับของ กีฬาสีโรงเรียนบ้านอากาศนะครับตอนนี้ก็มีการ แข่งไปแล้วหลายรอบนะครับเดี๋ยวเราจะ พาชมไปเรื่อยๆนะครับผม
นะครับผู้ตัดสินนะครับคุณครูซอฟนะครับ เสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมครับแหม สมศักดิ์ศรี
เดี๋ยวกองเชียร์ครับ กองเชียร์ครับ เชียร์สีอะไรครับ
ตะเยอ
สีเขียวครับ
ใสสีเขียวโอ้ย
รายการต่อไป
ถือว่าจัดได้ยิ่งใหญ่นะครับนะสมกับเป็นโรงเรียนบ้านอากาศ
โอ้แน่นอนครับ
นะครับนะมีกิจกรรมกีฬาให้เด็กๆเล่นเยอะแยะมากมายตลอดทั้งวัน
ครับผม
วันนี้มีสองกิจกรรมคือมีทั้งงาน เปิดถิ่นกีฬาภายในโรงเรียนบ้านอากาศ แล้วก็มีงานวันเด็กนะครับนะซึ่งโรงเรียนจัดขึ้นให้ทุกคนนะครับนะได้สนุกสนานร่วมกันวันนี้ทั้งวันนะครับนะ
โอเคครับ
ก็ถือว่ายอดมาก
ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับโอ้น้องแก้วกับพี่จิ๊บ
ค่ะด้านนี้วันเด็กค่ะ
อ๋อทางด้านนี้กิจกรรมวันเด็ก
ค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆค่ะ
โอ้ แหมครูก็หน้าเด็ก เออ นี่เป็นกิจกรรมวันเด็กนะครับตอนนี้ นี่พิธีกร พิธีกรหลักครับพี่ติ๊กหนุ่ยครับ ขนมสั่งอะไรขนมยังไง ปี๊บ โอ้ขนมปี๊บ ครับนี่ก็เป็นกิจกรรมวันเด็กนะครับเป็นบูรณาการอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ร่วมจัดในวันเดียวเกี่ยวกับวันกีฬาสีด้วยนะครับตอนนี้ก็กำลังจะแจกขนมเด็กๆครับคุณครูสายชั้นปหนึ่งสองสามนะครับ โอ้โหสีส้มครับปรุงเมนูอะไรครับ
สีเขียว นะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ
โอ้ย โอ้
แดงมาครับเขียว
ดูจากคนปรุงแล้ว
เขียวเขียวเขียวปห้า
ดูจากคนปรุงเลยครับนี่
เขียวปห้ามาหรือยัง
หวานเป็นหวาน
มาเร็วๆเขียวปห้าครับ
เออ ป้าต่อคิ้วขนาดเลยผม
อ่าเขียว เขียวปห้า อย่าเพิ่งจับเชือกอย่าเพิ่งจับเชือก
ตอนนี้แข่งอะไรครับครู
ชิงที่สามกับชิงที่หนึ่งครับชักเยอร์ครับผมปห้าระดับปห้า
เอก ชักเยอะ ระดับป ห้าเนาะเอา สีเหลืองสีเหลือง
Hey everyone, don't forget to subscribe to the channel.
หกคน
Please like and leave down comment down below.
ขอบคุณมากเลยผม
เอาเรียกมาเร็วๆนักเรียนนักเรียน
เข้าใจเลย พ่อแปลให้หน่อยพ่อแปลให้หน่อย
เขาบอกว่าคริปโตเขา
เอา โอ้ ของแท้ของแท้ของแท้
เอาเรียกมาครับปห้าปห้าชายสีเขียว
พยายามสีม่วงครับโอ้ชนะเลยครับ โอ้ย เหรอ เออผู้ของคิดอัดฉีดให้เลยห้าร้อย นี่พบท่านผอพอดีสวัสดีครับท่านผอครับเป็นไงครับกีฬาสีวันนี้ครับ
ป สี่หญิงครับ ชิงที่สาม
ได้การได้การ
ของปีนี้
แดงพบม่วง
คึกคักขนาด
ชิงที่หนึ่งเขียวพบส้มนะครับอ่า
ครับนะครับนะโอ้ สมบูรณ์นะครับเรียบร้อยดี ครับขอบคุณท่านผอด้วยนะครับนี่ครับที่อำนวยการจัดให้นะครับให้นักเรียนได้แข่งกีฬา
โค้ชสีม่วง
สีนะครับแล้วก็กิจกรรม
อ่ะครับ ในโค้ชสีม่วงมานะครับโค้ชสีม่วง
กีฬา หลายประเภทเลยนะครับขอบคุณท่านผอมากครับผม
ลงไปเลย
อันนี้โค้ชโค้ชสีเขียวโค้ชยักษ์เยอะครับ มั่นใจว่าแชมป์นะครับรอบนี้
เจ็ดเจ็ดเอาเจ็ดเอา
มั่นใจว่าแชมป์
เจ็ดเจ็ดสีแดงเลือกเหลือเจ็ดเร็ว คัดออกให้เหลือเจ็ดคน
เอาโบตุ้ยตุ้ยนี่ออกเลยได้อยู่แล้ว คัดออก
ให้อันนี้ออกเลย
เอาได้ตุ้ยตุ้ยออกได้อยู่แล้ว
ว่าเดี๋ยวแยก ออกเลย ตัวเต็งตัวเต็งเลย เออเอาคนสีแดงไม่อยู่เนาะ
โอ้ย
เออ
โอ้ยหายแล้ว ไปนี่กองเชียร์สีแดงครับ
จัดออก สองสี่หก่แปดเก้า
นี แพ้สีเขียวแน่นอนเลย แพ้ละแพ้สี
ร้อน
ไปแล้ว
เอา
ไป
เดี๋ยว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  เฮ้ยเดี๋ยว ส่งไปเลยล่ะ
เดี๋ยวอย่าสนใจอย่าล้มขึ้นไปถอยไปถอยไป อย่าถอย ถอยมา อย่าปล่อยไปเลยไปเลย
โอ้
ลงลงเดินเดินถอยถอย ถอย ถอย
เอายังยัง สีแดงนะเนาะดึงเลย
โอ้
ไล่ตุ้ยนะเนาะดึงเลย
อากาศเราไม่ธรรมดานะ
ป่าทีมนี่
ผู้ปกครองหลายท่านก็ ให้
โอ้โห
ความสนับสนุนอย่างดี อยู่ที่ สีม่วงสีม่วงเตะเจ้าเอาเอาโอ้โห
โอ้ย นี่นี่นี่
หน้าสีม่วงเตะลูกไป ลูกเตะของสีม่วงอย่างต่อเนื่อง
ไปยังอ่ะ เออเล่นนักเรียนนักเรียนคู่มาเลยโอ้ย
แอนมองหาเพื่อนเข้ามาให้เพื่อน
เอา
เอายังได้อยู่ครับตอนนี้ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่เตะคืนมา
ไปครับสีม่วงครับโดนดำไปกี่ลูกนะครับ
เลื่อนเด้อ
ผู้ถืออยู่สีเขียวนะครับ
สีม่วงโดนดำไปกี่ลูกนะครับ
ต่อให้ครับต่อให้ก่อน
ตอนนี้อยู่สนามนะครับอยู่สี
โอ้ ต่อให้ก่อนเนาะ
ต่อให้ก่อน
นี่นี่โค้ชสีเขียวครับโค้ชสีเขียว
เขียวครับเสียผู้ตัดสินครับ นี่เสียสีเขียวนะครับเสียผู้ตัดสิน
เออ
ต่อต่อให้ก่อน
ต่อให้ก่อน
ต่อให้ก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวเราค่อย
ต่อให้ก่อน
เอาก่อนหมดเวลา
เอาอะไรเอาอะไร
สามนาที
โอ้ อยากได้อยากได้ความตื่นเต้นอ๋อ
ไม่
ทำไมครับเมื่อกี้เป็นอะไรถึงไม่เข้าครับสีม่วงเป็นไรฮะเป็นไรฮะ
มีอะไรสีม่วงหรือมีอะไร
ก็ให้ให้สีเขียวให้ชนะบ้างสักอย่าง
แบ่ง
อ่ะ
ให้สีเขียวบ้างแบ่งสักลูกนะ
แบ่งกันบ้างแบ่งกันบ้าง
เราเราจะเอาแค่ถ้วยใหญ่
เป็นอ๋อแบ่งกันบ้างแบ่งกันบ้าง
ถ้วยเล็กๆเราไม่เอา
นี่ ไงครับโค้ชจุ๋ม
เอา เอากระมังไหม
คม คมครับเป็นไงครับ
ไม่เอา
ทับผมครับทับผม
เราจะเอาแค่ของใหญ่
นี่นี่นี่
ของเล็กไม่
ป๋าโฮมบอกว่าลูก
ทับผม
ยักษ์เยอะไม่เอา
ละสองร้อย
นี่อาชีพก็อาชีพไหมล่ะ
ครึ่งกระสอบไม่เอา
ก็อาชีพไหมล่ะ
อ่า
ลูกละห้าบาท
ก็อาชีพแล้วล่ะ
สองร้อย
โอ้โห
ป๋าโฮมบอกลูกละสองร้อย
บอลของสีม่วงครับสีม่วงทุ่มมาแต่สีเขียวดักไว้ได้ตอนนี้สีเขียวจะว่ายังไง
การตอนนี้ก็เตรียมตัวแล้วครับ เตรียมสถานที่นะครับตอนนี้จะปิดทำการพิธีปิดนะครับ
ตอนนี้สีเขียว นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนี่
นี่
ผ่านไปแล้วประมาณสิบนาที
เราพร้อมปิดค่ะ กีฬาสีการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนมาตรการนะคะบ้านอากาศเกม
สกัดมาได้ครับสีม่วงเอาแล้วครับสีม่วง
แน่นอน
สีเขียวจะส่งคืนให้เพื่อนครับ
ล็อกล็อกเอียงขึ้นไปหันขึ้นไป
เอาแล้วครับสีม่วงได้บอลนี้เอาแล้วบอลที่เรานอกขอบเขตโทษเข้าไปในขอบเขตโทษได้ได้ไหมไปได้ไหมจะได้ยิงหรือเปล่า
เตะออกเตะออก
จบ เซฟยิงหรือ
เตะออกเตะออกเตะออกเตะไปเออดิ
โอ้โห
เตะไปเอาขึ้นไปเอาขึ้นไป
ต่อให้มาครับ ที่สีเขียวเตะขึ้นมา
เตะขึ้นไปอย่างเองดิ
นี่
โอ้ย
โอ้โห
นี่ นั่งบ่ได้แล้วครูจุ่มน้ำหนึ่งลูกก็นั่งบ่ได้แล้ว โค้ชจุ่ม
ผู้ตัดสินก็ดูเวลาอีกแล้วครับ ดูเวลาอีกแล้ว
ยังไม่ดูครับยังไม่ดู
โอ้
ยังไม่ดูนะครับ
ยังเหรอครับ
สีกด
สีม่วงโลตัส
โดนกดดัน
เอ้ยสีเขียว
เตะหรือเปล่าเอาเลย
เอา ไป
โอ้โห
โอ้
อะไรเร็ว
ยังไม่ยิงไป
วิ่งเร็ว โอ้โห ลูกกันหนึ่งร้อยครับรับกับคุณครูไปเลย
อะไรของจุ่มเนี่ย เชื่อหน่อย
เร็ว รับกับคุณครูเร็ว มามาเร็วใครยิงใครยิง
สุดยอดครับลูกนี้ครับทำได้ครับ
โอ้ สุดยอดครับ ลูกละหนึ่งร้อย
โอ้ยดีดีดี ตอนนี้ยิงลูกโทษนะครับระหว่างสีเขียวกับสี ม่วงครับเสมอครับเมื่อกี้นะ
เอาละครับสีม่วง
คนที่สองของสีเขียวยิง
มุมเดิมครับมุมเดิมครับโอ้
โอ้
โห
ยมาแพ้จุดโทษแน่
มึงมีค่ายดอกต้น
นี่ดีเอาสีเขียวขึ้นมาแล้วสีเขียวขึ้นมาแล้ว เบาทำไมเบาทำไมยิงเข้าเบาทำไม เฮ้ย
หนึ่ง คนที่สี่
คนที่สี่ของสีม่วงครับ ถ้ายิงเข้า เสมอบ่
ชนะ
ชนะ ยิงเข้าชนะเลยเหรอครับเอาละครับถ้ายิงเข้าชนะลูกนี้
เพื่อความสูสี
ครับ
เพื่อความสูสี
เสมอ
เฮ้ยยิงเพื่อเสมอครับ
โอ้ยเข่าไอ้ใช่ไหมพอเสมอดินะ
ถ้าไม่เข้า
ลืมลืมจะสกอร์เท่าไหร่นะผม
ต้องถามผู้ชนะครับ
ยิงเข้าเพื่อเสมอ
ยิงเข้าเพื่อเสมอครับ
โอเคครับ
สีเขียวยิงก่อนใช่ไหม เออ
อย่าบอกว่าสีเขียวนะครับ
เข่าลูกนี่เข่าดิเข่าดิเข่าอะเข่าอยู่แล้ว
เข้าครับเข้าเข้าเข้าครับ เข้าเข้าไอ้บ้าเข้าเข้า
ยิงเข้าเพื่อเสมอครับสีเขียว ยิง
เรียบร้อยครับ ชนะ
ชนะครับ
เออ
บ้าบอคอแตกขนาดเล็กน้อยดิ
ถ้าไม่เข้าไปต่อครับ
ยิงเข้าเพื่อเสมอขาดจอเขาเอาลงไปลงมา
เป็นไงครับสูสีเอาสูสีแค่ไหนครับเอาสูสีแค่ไหนครับผม
อ่าอ่า ในลูกเด็ดขาดลูกสุดท้าย
โอ้โหลูกเด็ดขาดลูกสุดท้าย
ไม่รู้
โอ้ย
แต่ถ้ายิงเข้าคือเสมอครับ
ชนะ ชนะ แล้ว
หกครูปืนครูปืนออกมาไหม ไปสอนเด้อ เออ
ที่สุดแล้ว
ครูปืนเดินไปดิจิ๊บ
เอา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 โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตม่วงโอ๊ตม่วงเอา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 
ที่สุด
เอาโอ้โห มีไปบล็อกมีไปบล็อกไว้มีไปบล็อกไว้
หกที่หกของสีเขียว
แล้วออกมาแล้วออกมาออกมาออกมา
ยิงเข้าเพื่อขึ้นนำยิงเลย
โอ้ โอ้ยเป็นเรื่องแล้วเอา อะไรพี่โบนี่อะไรเนี่ย ดีใจนะ
อ๋อ
เอามาเอามา
ถ้าไม่เข้าเจอกันปีหน้าครับ
ยิงเข้าเพื่อเสมอครับ
โอ้ยไม่ได้ โอ้ย เก่งมากทุกคนเก่งมากเก่งมากเยี่ยมมากครับสุดยอดสุดยอดโอ้
จะมอบรางวัลแล้วนะครับจะมอบรางวัล
ร้องไห้ดีใจเขาดีใจเขาดีใจ
ไป ทั้งทั้งกล้องไปดูสีม่วงหน่อย
โอ้โห ไปหาไปหาโค้ชจุ๋มไปไปหาโค้ชจุ๋มก่อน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 ไปไปไป
เก็บของครับเก็บของ
โอ้โห ครับ ก็มีทั้งผู้แพ้ผู้ชนะนะครับมีทั้งดีใจโศกเศร้าเสียใจ
เชิญเชิญนะครับ
นะครับ น้ำตาแห่งความปลื้มปิติและน้ำตาแห่งความ
นักกีฬา นะครับ เข้าแถวนะฮะ
เสียดายนะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับสุดยอดมากเลยครับ
ไม่ใช่ สีแดงสีแสดสีแสด
สุดยอดมากเลยครับสุดยอดมากเลยครับเย่
สีแสด
ไปเย่เย่เย่เก่งมากครับเก่งมากครับ
สีเหลืองสีเหลือง
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
สีเหลืองสีเหลือง
เก่งมากเก่งมาก
ครับเข้าแถว
ไปกันครับโค้ชจุ๋มครับ
สีเขียว
ขอดีใจครับอาชีพไปแล้วหนึ่งพันบาทครับโอ้
สีเขียว
ย
ยับยับยับ
มาละมาละแม่
สีเขียวสีเขียวมา มาเข้าแถว สีม่วงสีม่วงมาครับสีม่วง และสีฟ้า
และขออำนวยพรให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผม ขอปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนบ้านอากาศ บ้านอากาศเกมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บัดนี้ครับ
นักกีฬาทั้งหมดตรง